น้องมาแล้วจ้า ยังดอกเล็กๆอยู่ ว่าไง ช่วยมาหาเห็ดนะ
สวัสดีทุกท่านจากจังหวัดกระบี่ค่ะ คลิปนี้จะพาเข้าป่าละเมาะใกล้บ้านหาเห็ดกับคุณทองสุขกันนะคะ
นี่ก็ใช่
กระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
เหตุผลที่ตกหลุมรักเมืองนี้ก็ด้วยความเขียวขจีของต้นไม้ค่ะ
น้อง หลบเลยเดี๋ยวไม่เหยียบเห็ดแม่ <laughs> ไปกลับบ้านไป เร็ว เอ้าอย่ามาถูกันเลย เหยียบเห็ดเขาแล้ว เออเด็กคนนี้นี่ ไปกลับบ้านไป ไปเร็ว กลับบ้านไป นี่นี่เห็นไหมนี่เห็นเห็ดไหมเนี่ย เยอะเลยเนี่ย โอ้ อ้าว เอายังไงล่ะเดี๋ยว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  เหยียบเห็ดเขาแล้วนะเนี่ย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 
เห็ดตับเต่ายักษ์ค่ะ ออกบริเวณป่าละเมาะใกล้บ้าน นี่แค่วันเดียวเขามีขนาดเล็กอยู่ ถ้าดอกที่โตเต็มที่ก็จะมีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ
อ๋องั้นเขาเดี๋ยวเขาก็มีอีกเห็นไปดูดิ ทำใส่หน้าอย่างนี้นะ <laughs> ใหญ่มาก
เช่นเคยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ไว้กลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ